ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สี่ ครับ หลังสงกรานต์วันนี้ถือว่าทองขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่เทรดมาประมาณเข้าปีที่ เจ็ด ที่ แปด แล้ว เพิ่งเห็นคู่ทองวิ่งแบบสุดติ่งขนาดนี้นะฮะ ขึ้นมา ตาม indicator ที่ผมวัดเนาะในส่วนที่ผม เทรดตั้งแต่ข้างล่างนะนะครับ วิ่งมาประมาณ ห้าพัน จุดไอ้ ห้าหมื่น จุดนะครับ ซึ่ง ขึ้นมาแบบผมพูดได้เลยว่าขึ้นแบบเนี้ยอัตราของเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มีผลมีผลมากเลยฮะเพราะว่า มันขึ้นเยอะเกินครับแล้วก็ไม่ย่อด้วยแล้วขึ้นเมื่อวานขึ้นไปหมื่น หมื่นกว่าจุดนะรวมกับวันนี้ด้วยที่ เจ็ดพัน จุดในเวลาเช้านี้เวลา สิบเอ็ดโมงเนาะ เกือบเกือบเที่ยงแล้วนะครับรวมๆแล้วปาไปที่ประมาณ หมื่นหกพัน ถึง เจ็ดพัน จุดเลยนะสองวันนะ ซึ่งขึ้นแบบเนี้ยนะครับผมบอกเลยว่า หลายๆสำนักเนี่ย คาดเดา ผิดนะฮะแล้วคนพอร์ตแตกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพอร์ตที่ผมเทรดมันเป็นพอร์ตใหญ่ประมาณหมื่นหมื่นดอลลาร์เนาะแต่ว่าเราได้กำทำกำไรมาพอสมควรแล้ว นะครับถามว่าพอร์ตเนี้ยก็ยังติดนะฮะแต่ว่ารอที่จะ test ลงไปอีกรอบหนึ่งอยู่นะครับก็ การ money Management สำคัญมากนะครับสำหรับการเข้าออเดอร์การเทรดยิ่ง indicator นะเราจะตีตัวนี้เป็นเทคนิคการเทรดแบบใหม่นะครับที่ทาง master ของเรานะครับทำขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับการวิ่งของราคานะครับ ก็จะทำเป็นช่องนะครับแต่ละช่องแต่ละช่องไว้เพื่อสอดรับกับราคาที่วิ่งนะครับแต่วันนี้นะฮะตีเส้นจนไม่รู้จะตียังไงแล้วทะลุแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ วิธีการเทรดนะครับในแต่ละฟังก์ชันในการเทรดของเราจะมีช่องนะครับที่เป็นสอนการเทรดแล้วเทรดสดในแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็จะมีช่องหลักก็คือช่อง Money in the Air ก็คือช่องเงินในอากาศนะครับแล้วจะมีช่องรองที่เป็นของ Trader Hub ก็จะอัปเดตในเรื่องของการเทรดรายวันให้ทุกท่านเห็นในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ ฝากไว้นะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจในระบบการเทรด setup นะครับผ่าน indicator นะครับ อี เอ Super Profit นะครับ ก็ win rate ประมาณที่ test นะฮะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในใน อี เอ คู่นี้นะนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับในช่องด้วยนานๆได้มาลง